ครับต่อไปก็ป้าบัตรประชาชนใบเดียวกับไปเฮวเฮวเลยก็จบเลยกับไม่ปักปอกป้าได้ไปกับ พบกับพ่อทั้งนี้กับเพื่อทำความเข้าใจกับพี่น้องครับ
ค่ะก็สวัสดีนะคะ คิวที่11ค่ะคิวที่11คิวที่11นะคะ คุณถนอมค่ะคุณถนอม ประชาสัมพันธ์นิดนึงนะคะพี่น้องตำบลนาหมอศรีเรานะคะตอนนี้คือทางสาธารณสุขนะคะจะมีข้อมูลก็คือในเรื่องของการยืนยันพิสูจน์ตัวตนนะคะคือ ใช้บัตร ต้นใบเดียวนะคะ รักษาได้ทุกทีหมายถึงตรงนี้ก็คือการรักษาได้ทุกทีไม่ว่าเราจะไปตรงไหนนะคะโรงพยาบาลของรัฐบาลนะคะก็คือจะมีข้อมูลถ้าเราไปยืนยันพิสูจน์ตัวตนแล้วนะคะมันจะมีข้อมูลอยู่ในโทรศัพท์ของเรานะคะอยู่ในเลข HN อยู่ในเลข13หลักของเรานะคะก็คือไม่ว่าจะเป็นการจองทำฟันนะคะที่โรงพยาบาลนาวีหรือว่าที่หาดใหญ่นะคะเราก็จะจองผ่านหมอพร้อมนะคะ ที่เราพิสูจน์ยืนยันตัวตนได้เราจะได้ไม่ต้องไปหนังท่าอยู่นะเราไม่ต้องไปหนังท่าอยู่ที่โรงพยาบาลว่าไปรอคิวเผื่อข้อตรวจข้อหนักนะคะพอเรามีอันนี้แล้วเราก็จะสะดวกนะคะในเรื่องของการเข้ารับบริการนะคะไม่ต้องว่าไป